มีเนี่ยความวิ่งมา
สวัสดีชาว Arena Breakout ทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กับปืน
นิสัยเดิมมันยังทำกันอยู่เปล่าวะ
P90 ในด่านคลังแสง 30,000 นะครับ หรือว่าคลังแสงเล็กนั่นเอง กระสุนที่เราใช้ก็จะเป็นลูก 5 นะ
ไอ้ บอทปั่น
เพราะว่าช่วงนี้ คลังแสงและทีวี 30,000 นี่คือ
ไปแล้ว มันเข้าไปข้างในแล้ว
มีแต่เซต 5วิ่งว่อนนะ เผลอๆมีเซต6ด้วย พวกอวกาศเงี้ย
นี่มันมา
รถถังเงี้ย เต็มไปหมด เราต้องเอาลูก5มาเผื่อไว้นะ อย่างน้อยก็ พอได้ยิงถึงจะไม่เข้าเซต6แต่เซต5ก็
ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยล้มหนึ่ง
น่าจะพอไหว เราจะมาดูกันนะว่าตานี้เราจะเจอเซตใหญ่หรือเปล่า
ไอ้เซตใหญ่ตัวหนึ่ง
มาดูกัน เมื่อกี้เราไปเช็คจุดเกิดตรงเขากระโดดนะเผื่อมีคนเราจะได้ไม่โดนตีซ้ายขวา
ไอ้เหี้ยระเบิด กูเป็นแม็กอยู่
ช็อตนี้เพื่อนแจ้งว่ายิงได้ไป2ตัวนะ
ไอ้เหี้ย
ล้ม1แล้วก็ตาย1 เท่ากับ
มันเข้าข้างๆมันเข้าข้างๆ
ตีจากปั๊มน่าจะเหลืออีก2ตัวโดยประมาณนะ นี่หน้าเรามีตัวหนึ่งละ
นู่นตรงไอ้ทางออก เรดาร์กูพูดไม่ถูกไอ้เหี้ย
เติมกระสุน VS อยู่นะ
กูขอเติมกระสุนหน่อยกูยิงหมดแม็กแล้ว
ตอนนี้ได้ยินเสียงลูกซองนะ น่าจะมาจากเรดาร์นะ วิ่งเข้าไปทางประตูแตก
โอเคตรงเรดาร์เมื่อกี้ตรงทางออกเรดาร์เห็นปะ
จริงๆเราต้องปิดเขานะแต่ ตานี้น่าจะไม่ทัน
มันวิ่งกลับเข้าไปแล้วนะ
เนี่ยกูยิงไม่เข้าข้างหลังกู กลัวมีตัว
ไอ้ตั้มไอ้แมวข้างหลังไอ้แมวข้างหลังระวังข้างหลัง
ช็อตนี้เพื่อนบอกว่ามีตัวหลุดเข้ามานะ
มันมาตัวหนึ่งเหลือเศษ
น่าจะเป็นตัวสุดท้ายละ เราไปจัดการเขากัน
ใช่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  หลุดขาปะ
หือ เกือบตาย กระสุนอะไรเนี่ย เรารัวกว่านะ เราถึงชนะได้กับลูก5เนี่ย ดูเขาใส่ดิ เกาะ5หมวก5เลยนะ
หมดยัง
โอ้โห นี่กลางแสง 30,000 จริงปะเนี่ย ทุกคนก็คิดเอาเองนะ
นับหนึ่งสอง หายไปตัวหนึ่งปะ หายไปตัวหนึ่ง
กูยิงไปหนึ่ง
กูยิงไปหนึ่ง อ่ะครบแล้วดิ ครบแปลว่าเหลือเรดาร์จะไปตีไหมล่ะ
ไอ้ที่นี่เข้ามาได้ไงนี่
ไอตัว ก็กูไม่ได้เฝ้าให้ <laughs> วิ่งทะลุไอ้วิ่งทะลุมา ไปเอาตรงเรดาร์ปะล่ะ กี่ตัวไม่รู้ เอ้ยไอ้ตั้มข้างหลัง ปั๊มมา มันวิ่งเข้าไปตรงเรดาร์แล้ววะ มันปา smoke ปิดทางไว้
เมื่อกี้เพื่อนแจ้งนะว่ามีตัวมาจากปั๊มอีกตัวหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นอีกตีหนึ่ง แล้วก็ เก็บของไปก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัด แล้วก็จัดของรอไปก่อน
โอ้กูจะรั่วเลย กระสุนอะไรมาเล่น
อ้อ ตัวนี้ที่เรายิงอ่ะ ดีนะเขาใช้กระสุน3อ่ะถ้าเขาใช้กระสุน 4อ่ะ
อืม โคตรเท่
เราน่าจะตายไปแล้วแหละเพราะว่าขนาดเขาใช้กระสุน3เรายังแดงทั้งตัวเกือบตาย
ไอ้เส้นห้าหมวก เส้นห้าหมวกเลย
เนี่ยเห็นไหมมันน่ากลัวอย่างนี้แหละ แต่เขาจะเล่นกระสุนเบากันนะ ไม่ค่อยเล่นกระสุนหนัก เพราะว่าหนักที่เซตแทน
ไอ้นั่นกูยิงไปตั้งเยอะ ยิงไม่เข้าเลย ปืนหมาอย่างที่แมวบอกจริง
ก็คือผมบอกเพื่อนว่า กระสุน A1 กับปืน
เออ ยิงไม่เข้าเลย
พวก MDR สกา M4 เงี้ยมัน
กูใส่
ยิงใครไม่ค่อยตายนะกระสุนแม่งเด้งเก่งเหลือเกินอ่ะไม่รู้ทำไมนะใครเป็นก็คอมเมนต์บอกได้นะ
เข้า เด้งปั๊บ
ปืนมันนิ่งนะแต่ยิงไม่โดนนี่เอาไงกับเรดาร์ดี
จังหวะนี้เพื่อนถามว่าเอายังไงกับเรดาร์ดีผมก็เลยขออนุญาตอัปเกรดปืนตัวเองนิดหน่อยนะเพราะว่า
ตีไหน
อ่ะพี่แมวเอาอะไรกับเรดาร์ดี
จะได้มองคนได้ไกลขึ้นนิดหน่อย
ถ้าเราอยากออกแล้วก็ ถ้าเราอยากออกเราตีเรดาร์แล้วก็ออกได้ใช่ไหม
เหมือนว่าเขาจะวิ่งมาตรงศพที่เรายิงไว้นะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่คนนะเราค่อยๆฟังเสียงไปก่อน
ตรงไหนติ๊กดิ
กูกำลังไป ตรงศพที่เรายิงกันน่ะเหรอ เอากูติด ไอ้เหี้ยจะตายหาตรงนี้แหละ เห็นปะตา
แกทำร้ายเพื่อนฉัน
อุ้ย เหี้ย
แกไม่รอดแน่
ตรงหินเลยเนาะ ปาระเบิดไปมั้ย
มีกี่ตัว
แบบหลบ
เห็นไหมทุกคนนี่คลังแสง 30,000 จริงปะเนี่ยนี่เซต5 MK เลยนะเนี่ยแต่โชคดีนะที่เรา
ตัวเดียวเหรอ ไม่ใช่ตัวนี้ดิ คนละตัวน่ะ มีอีกตัวหนึ่ง
เซตห้านะแต่ตัวหนึ่ง
ยิงเขาก่อนนะเพราะว่าเขาไม่เห็นเรานะ
ใช่ตัวนี้ปะ
อย่างนี้ก็คือเราอิ่มเลยนะเพราะว่าเรายิงเซต5ได้ 2ตัว
หมวกสกินไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนี้
เกาะก็มีเต็มตัวหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บนะ
ไอตัวที่อยู่ข้างหน้านะไม่ใช่ตัวนี้ตอน น่าจะไอปั๊มหรือเปล่าไอตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้ก็เป็นเซต4นะ M4 แต่ว่า
กูว่าเซตห้า
ไอหมวก
เป็นกระสุน
ไอ้เหี้ย
ดำอ่ะ
A1 ตอนแรกเพื่อนบอกหมวกดำก็คิดว่าเป็นหมวก5ที่แท้เป็นหมวก4ใส่
เห็นหมวกดำๆสกิน
skin นะ
เฮ้ย มันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
ตอนนี้ก็คือเรา จัดกระเป๋านะแล้วก็ทิ้งของไว้เตรียมไปกดสวิตช์นะเพราะว่า เราก็ได้มาเยอะแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยบอทล้วน
ดูจากตัวเลขข้างบนแล้วนั่นทิ้งกระเป๋าไว้แล้วอยู่กับตัวเราตั้ง
นี่
250,000 มันก็ถือว่าเยอะแล้วแหละเราไม่ต้องเข้าไปหรอกข้างในอ่ะเพราะว่า
เพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่น่า
ไอเสียง DP ที่ว่าได้ยินตอนแรกปล่อยหลุดเข้าไปก็ไม่รู้อยู่ไหนนะ
สงสัย ใครรู้
แล้วก็มาสับสวิตช์ดีกว่าเผลอๆสวิตช์เนี่ยอาจจะมีคนดักเลยนะเราต้องคอยดูดีๆวิ่งเอาหน้าถูเลยนะเพราะว่าเรามา2คนเผื่อไง จริงๆก็เทคนิคตรงเนี้ยเรารอหลอดวิ่งเต็มก็ได้นะแล้วเราค่อยวิ่งกลับถ้าเกิดเราไม่มีพวกยาน้ำอะไรเงี้ยรอหลอดเต็มกดสวิตช์แล้วค่อยวิ่งออกมานะจะปลอดภัยกว่า
เดี๋ยวกูดัก เหมือง มันจะออกมาฝั่งแตกปะวะ ดักไหม
เพราะไม่งั้นมันจะไปหมดกลางทางแล้วอันตราย
มันก็จะเผื่อมันยังไม่อิ่มไง
จังหวะนี้ก็คือถ้าเกิดมีคนดักนะเราก็น่าจะซีมองเท่งเนี่ย
หมาน่ะ ก็กูได้ยินเสียงเคลียร์บอร์ดชั้นสองอะ ไม่รู้มันจะมาป่ะ
ช็อตนี้ที่ปาแก๊สดักเนี่ยเพราะผมได้ยินเสียงย่องกับเสียงคลื่นแปลกๆนะคิดว่าเป็นบอทเลยปาไปสรุปไม่ลองนะมีโอกาสเป็นคนอยู่ เราก็เตรียมตัวนะเผื่อ เซตดี
83 วิ 74
แต่เพื่อความชัวร์นะเราลองปาระเบิดอีกลูกนึงถ้าร้องก็เป็นบอท สรุปไม่ร้องนะเงียบ
ไม่ร้องใช่ไหม
เป็นคนแล้วแหละแต่อยู่ที่ว่ามันจะมาตอนไหน ไอ้พวกนี้ ดักออกเหรอ <laughs> ปาเช็คอีกลูกนะเผื่อขึ้นคลื่นพอดี
เอามึงปาแก๊สไปแล้วนี่หว่า งั้นกูปาทิ้งไว้ชั้นบนนี้แล้วกันนะ
ไม่มีแปลว่าถอยไปไกลอยู่พอสมควร เขาอยู่ไม่ใกล้เรานะ ไม่แน่ใจว่าจะมาจากทางไหน
วิ่งมาชั้นบนจะได้โดนแก๊สด้วย
ล็อกไว้ก่อน
37
เหลืออีก34วินะเราจะได้ออกหรือเปล่า มาลุ้นกัน
ได้200,000เองวะ รอดถือว่า รอดถือว่ากำไร ขอแค่กูรอดก็ถือว่ากำไร
นั่นมีเสียงวิ่งมาแล้ว ใช่แน่ๆใช่ไหมมาดูกัน
ทันวะ
นั่นไงโอ้โห แบกโมซินมา
กูไม่เก็บของด้วยกูหยาบ
อะไรอยู่
ชาร์จเนี่ยนะไหน
มึง
โอ้มี AK บอทด้วยกระบอกหนึ่งเขาคิดอะไรอยู่นะ
มึงใคร
<laughs> ยังไงกันบ้างครับกับ P90 ลุยคลังแสง 30,000
นี่อัศนัย อัศนัยกูมาด้วย
เจอแต่เซต 5 ถือว่าดีเลยนะช่วงนี้ก็อันตรายนะระวังด้วยนะครับ
เห็นไหม